แล้วตอนที่ไปซื้อใช่ไหมพี่ที่เป็นคนขายอ่ะบอกว่าเนี่ย เสื้อที่หนูใส่เนี่ยเสื้อที่หนูกำลังจับอยู่เนี่ยพี่ bowkylion ก็ใส่ขึ้นร้องเพลงอ่ะที่ เนี่ยพี่ bowkylion ก็ใส่แบบนี้เลยใส่ขึ้นร้องเพลงแบบนี้เลยอะไรอย่างนี้หนูก็เลยซื้อมาสรุปก็เลยพอซื้อมาเสร็จใช่ไหมก็เลยไปดูพี่ bowkylion อ้าวเขาใส่สีขาวพี่ <laughs> คุณพี่เขาใส่สีขาวหนูซื้อสีส้มโอเคแต่ไม่เป็นไรชอบสีส้มแม่ตีไหมคะแม่ไม่ตีเพราะว่าส่งเข้าไปในไลน์กรุ๊ปแต่งรูปให้ไม่โปที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> ดึงผม ดึงผม แล้วก็ส่งไปในไลน์กรุ๊ปแล้วก็บอกมีอะไรจะให้ดูส่งไปในไลน์กรุ๊ปให้พ่อกับแม่ดูก่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์ไปก่อนแล้วก็แบบมีอะไรจะให้ดูแหละโป๊ไหมอันนี้ลงได้ไหม <laughs> แล้วแรกหนูก็ดูในไลน์ใช่ปะอ่ะอ่านแล้วหนึ่งอ่านแล้วสอง แล้วก็เงียบหนูว่าเขากำลังประชุมแล้วก็อ่านแล้วนะสักพักหนึ่ง พอช็อกค่ะ <laughs> แต่ลงคนละรูปกับที่ให้พ่อแม่นะ <laughs> อุ้ยคุณพี่ ใช่